ครับ สวัสดีครับ ใครได้สามพันห้าก็ดีใจด้วยนะครับ คนคนที่ลงทันนะครับ คนที่ลงไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับ ลงไม่ทันรัฐบาลนี้ก็ต้องรอรัฐบาลหน้านะครับ ห้านาทีเต็มนะครับ คืออะไรไม่เข้าใจ นี่ลงทะเบียนทะเบียนกันเร็วยิ่งกว่าฟาสแปดอีกนะครับ ส่วนใครไม่ได้นะครับ ก็รอรัฐบาลหน้าแล้วกันครับ ส่วนผมลงไม่ทันนะครับ ลงไม่ทันก็ต้องมาปลูกยูคากันนะครับ เราก็จะมาดูปัญหายูคาไม่ขึ้นกันนะครับ ยูคานี่เป็นหนึ่งในพืชที่เรียกว่าปลูกง่ายที่สุดแล้วครับหลับตาปลูกยังขึ้นเลยครับ แต่ว่าแปลงนี้ไม่รู้เป็นไรแล้วครับ ปลูกไปได้หลายเดือนแล้วครับ ก็บางต้นก็ตายนะครับ บางต้นก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์ปัญหากันนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ด้วยเครื่องวัดคุณภาพดินกันนะครับ ครับผม นี่ครับ สังเกตว่ายูคาต้นนี้อายุสามเดือนนะครับ ต้นก็สูงราวๆสักเจ็ดสิบเซนได้ครับต้นนี้ แต่ว่ามาดูต้นที่อยู่ในแถวเดียวกันที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมครับ ต้นเล็กนิดเดียวเองครับ สูงประมาณสักสามสิบเซนได้ครับ นี่ครับ เปรียบเทียบใส่กับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ต้นเล็กนิดเดียวเองนะครับ ก็สูงราวๆคืบกว่าๆได้ประมาณสามสิบเซนนะครับ เป็นตลอดแนวนะครับ แต่ว่าในละแวกนี้จะมีอยู่ต้นเดียวครับที่ว่าต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เราจะมาหาสาเหตุกันนะครับว่าปัญหาจะเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ว่าจะว่าขาดน้ำก็ไม่น่าจะใช่เพราะมันก็ขาดด้วยกันทั้งแปลงนะครับ เราจะมาหาสาเหตุด้วยเครื่องวัดคุณภาพดินตัวนี้ครับ นี่ครับ การวัดแล้วก็จะต้อง ใช้น้ำนะครับ น้ำที่เป็น น้ำประปานะครับซึ่งจะเป็น ค่า พี เอช จะเป็นกลางนะครับแล้วก็ พรวนดินให้ดีนะครับแล้วก็หยอดน้ำลงไปนะครับที่โคนต้น นี่ครับ ทิ้งไว้ให้น้ำมันซึมลงไปสักพักหนึ่ง สักสี่ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา หยอดต้นนี้อีกครับ ต้นนี้เราก็จะมาหยอดน้ำเหมือนกันนะครับนี่ครับ จะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยครับว่า มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ดูว่า ดินดินระหว่างสองต้นนี้ ระหว่างต้นนี้ นี่ครับ กับต้นที่มันโตเนี่ยมันต่างกันไหม นี่ครับ หลังจากเรา หยอดน้ำได้สักพักแล้วนะครับ แล้วก็จะใช้เครื่อง วัดคุณภาพดินตัวนี้ครับที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับ สามร้อย ยี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะครับ เราจะมาพิสูจน์กันเลยครับ ดูจากต้นแรกครับต้นที่มันโตก่อนนะครับโตกว่าเพื่อนเลยแถวนี้ แล้วก็ครับหลังจากเรา หยอดน้ำเป็นเวลาสักห้านาทีนะครับ แล้วตอนนี้ เราก็ได้ทำการเสียบเครื่องวัด ตัวนี้ลงไปนะครับ วัดคุณภาพดินลงไปประมาณ สามถึงห้า เซนนะครับ ตอนนี้เราจะมาวัด วัดไอ้ค่า NPK ในดินดูนะครับ โดยเลื่อนกดตัวนี้มาทางมาทางขวามือนะครับ จะสังเกตว่า ค่า ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่สี่กว่าๆนะครับต้นนี้ แล้วก็จะมาวัดคุณภาพปุ๋ยกันนะครับ ปุ๋ยอยู่ที่ เกือบถึงเลขหนึ่งนะครับ เกือบสุดเลยนะครับ ถือว่าปุ๋ยมากเกินด้วยครับไปเลยครับปุ๋ยเยอะ ต้องลดน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูอีกต้นหนึ่งที่ไม่โตกันนะครับ เราจะมาวัดกันนะครับ ว่าอีกต้นที่ไม่โต เป็นยังไงนะครับโดยการ ก่อนอื่นก่อนจะวัดเราก็ต้องต้องเช็ด เช็ดแกนออกก่อนนะครับ เช็ดดินที่แกนสามขาตัวนี้ครับออกให้มัน หมดก่อนนะครับ แล้วก็ จะมาวัดต้นที่มันไม่โตดูครับ นี่ครับ แล้วก็ เสียบลงไป สามถึงห้าเซนนะครับ วัดได้เฉพาะดินเปียกนะครับ ถ้าดิน ดินไม่เปียกเนี่ยจะวัดไม่ได้นะครับ ดินตรงนี้ก็น่าจะแข็งครับผมก็พรวนไปสักพักแล้ว แต่ก็ยังแข็งอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ เรามาวัดกันเลยนะครับ นี่ครับ วัดค่า p-h ก่อนนะครับ ค่า p-h ก็ ก็อยู่ที่ประมาณสามนะครับ แต่ว่า ประมาณสามครึ่งนะครับ ค่าปุ๋ยนะครับค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยก็ อยู่ที่ แถบสีแดงนะครับ ประมาณเลขหนึ่ง ครับจากผล ที่เราวัดค่าของดินด้วยเครื่องนะครับ สองต้นนี้ จะมีความแตกต่างกันตรงที่ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ ของต้นที่ ต้นที่โตนะครับ ต้นที่โตกว่า จะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ประมาณสี่กว่าๆนะครับ แต่ว่าสำหรับ ต้นที่ไม่โตจะมีค่า ค่า p-h อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ นี่คือข้อแตกต่างของมันนะครับ ค่า p-h ต่ำทำให้ต้นไม้ไม่สามารถจะดูดซึมอาหารได้นะครับแต่ ตัวปุ๋ยนี่คือเท่ากันนะครับ ค่า NPK เท่ากัน ก็คือ ปุ๋ยเยอะนะครับ ถึงขีดแดงเลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัวไหนเยอะนะครับระหว่าง NPK มันไม่ได้แยกตัวมาให้เรานะครับ แล้วก็ข้อข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งที่พบได้ก็คือว่าต้นที่โตมันจะเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทราย ต้นไม้รากมันจะสามารถ แตกขยายรากได้ดีนะครับ ส่วนต้นที่ไม่โตมันจะเป็นดินแหลกนะครับ มันจะเป็นดินแหลก ดินแหลกก็คือมันจะแห้งแข็งและต้นไม้ จะไม่สามารถขยายรากได้นะครับ ทำให้ ต้นไม้โตลำบากนะครับ ก็สรุปก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ